สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคน พบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่อง Stop Gambling หยุดการพนัน วันนี้ผมขออนุญาตแชร์ story นะครับเรื่องราวประสบการณ์นะครับ เรื่องเก่านำมาเล่าใหม่นะครับ เป็น story ของเคสเคสหนึ่งนะครับในกลุ่ม Stop Gambling หยุดการพนันนะครับ เรื่องราวนะครับอาจจะยาวนิดนึงนะครับ แต่ก็อยากให้ทุกคนฟังให้จบนะครับ เป็นประสบการณ์ที่อยากจะแชร์นะครับ เพื่อเตือนสติทุกคนที่มาฟังคลิปคลิปนี้นะครับ เพื่อนำไปปรับใช้กับตัวเองนะครับสำหรับท่านใดที่อยากเลิกการพนันจริงๆนะครับ มีเรื่องเล่าอยู่ว่านะครับ ช่วงแรกๆนะครับ เขาบอกว่าที่เลิกเล่นการพนันได้นะครับ อันดับแรกเลยก็คือเลิกใช้ internet banking นะครับ หรือว่า mobile banking เขาบอกว่ามันมีความคิดเข้ามาในหัวครับ แบบว่ารู้สึกหงุดหงิดนะว่าแต่ก่อนเคยใช้ mobile banking internet banking นะครับ ตอนนี้เลิกใช้ความสะดวกสบายหายไป จากเมื่อก่อนที่สามารถจ่ายบิลต่างๆ ค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่าโทรศัพท์ต่างๆ ผ่านระบบ internet banking หรือว่าซื้อของออนไลน์ต่างๆ แต่ตอนนี้ไม่สามารถที่จะทำรายการต่างๆได้ ผ่านทางออนไลน์ได้นะครับ แต่เขาก็มีวิธีนะครับ ก็คือต้องเดินทางไปจ่ายที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส แล้วก็ต้องแถมต้องเสียค่าบริการต่อบิลอีกบิลละ สิบถึงสิบห้า บาทอีก อย่างของเขานี่ก็เดือนหนึ่งก็ประมาณหกบิลรวมๆแล้วก็ประมาณเก้าสิบบาทต่อเดือน ส่วนซื้อของออนไลน์นะครับ มันก็เป็นการตัดช่องทางอีกช่องนึงนะครับ ที่ทำให้เขาประหยัดเงินได้ไปอีกนะครับ เพราะว่าซื้อไม่ได้ ถ้าจะซื้อก็ซื้อแต่ของที่จำเป็นจริงๆ แบบว่าไปซื้อที่ตลาดหรือว่าห้างสรรพสินค้า ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้จริงๆนะครับ หรือถ้าอยากได้จริงๆนะครับ ก็เข้าออนไลน์ก็ซื้อแล้วก็มีเก็บปลายทางก็แค่นั้นนะครับ แต่ถ้าตอนนั้น เขาบอกว่าถ้าเขาไม่ตัดสินใจเด็ดขาด ตัดวงจรการโอน ระบบ mobile banking internet banking มาเลือก ตัดช่องทางทางการเงิน ช่องทางออนไลน์นี้ ป่านนี้เดือนหนึ่งคงหมด ไปมากเหมือนกัน หลายๆคนคงจะเข้าใจดีอารมณ์ของคนติดการพนัน เมื่อมีเงินผ่านมาบัญชีไม่ได้ ยังไงก็ต้องโอนเข้าไปเล่น กะว่าจะเอาคืน แต่พอเสียก็จะโอนไปอีก ครั้งแรกๆก็เริ่มจากนิดหน่อย แต่พอเสียมากๆเข้าก็โอนมากกว่าเดิม สุดท้ายเงินในเงินในบัญชีก็หมด แล้วพอผ่าน ไปได้สัก สองสาม เดือน ถ้าเราเลิกจริงๆในหัวของเราจะไม่คิด อยากกลับเข้าไปเล่นอีกเลยครับ แต่เพื่อเป็นการป้องกันที่ดีที่สุด หลังจากนั้น ตัวเขานะครับ ก็ยังไม่กลับเข้าไปใช้ ช่องทางระบบออนไลน์ หรือว่าโมบายแบงกิ้ง อีก เพราะว่าแค่คิดก็รู้สึก เสียวสันหลังละ รู้สึกว่ายังไม่ไว้ใจตัวเอง ตอนนี้เขาบอกว่าเขาเลิกมาได้เกือบปีแล้วนะครับ ก็ประมาณสิบเดือนนะ จากเงินติดลบทุกเดือนไม่มีเงินเก็บเป็นหนี้เป็นสิน ลุงรังนะ เยอะแยะมากมาย ตอนนี้ก็เริ่มมีเงินเก็บขึ้นมาแล้ว และที่สำคัญนะ ถ้าใครมีครอบครัวนะครับ แนะนำให้ไปสารภาพกับครอบครัวของคุณตรงๆไปเลยนะครับ เพราะว่าสำหรับตัวของเขาเองนะครับ เขาบอกว่าเขาสารภาพกับแฟนตรงๆไปเลยนะครับ เกือบไปเดือนหนึ่งนะ กว่าที่แฟนจะให้อภัยนะครับ ยังไงแฟนกันนะครับ ถ้ารักกันจริงนะครับ ก็ยังไงก็ต้องให้อภัยเราอยู่แล้วนะครับ สารภาพไปเลยว่าเรามีหนี้สินจากการพนันนะ แล้วก็อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากเลิกพนัน นะครับ แล้ววันนั้นนะครับ เขาก็บอกว่าเขาอยากเลิกพนัน แล้วก็เป็นพนันออนไลน์ด้วยนะครับ แต่เลิกไม่ได้สักทีนะครับ แล้วเขาก็ชวนแฟนของเขาไปธนาคารนะ เพื่อไปทำการปิด โมบายแบงกิ้ง อินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง ทั้งหมด แล้วก็ทำบัตรใหม่ ทุก ธนาคารที่มีบัญชีนะ เชื่อมโยงกับระบบการพนันออนไลน์ หลังจากนั้น นะครับ ก็ทำการยกเลิกบัญชีทุกบัญชีที่ เชื่อมโยงกับพนันออนไลน์ ยกเลิกทั้งหมด แล้วก็ทำบัญชีใหม่ เปิดบัญชีใหม่ ที่ไม่มีโมบายแบงกิ้ง ที่ไม่มี บัตรนะครับ แบบไม่มีบัตรแบบไม่มีวีซ่ามาสเตอร์การ์ดนะ ที่ไม่สามารถเชื่อมโยงออนไลน์ กับระบบการพนันออนไลน์ได้ แล้วก็ฝากบัตรประชาชนนะ ให้กับแฟนเก็บไว้นะครับ เพราะว่ากลัวเผลอใจแอบไปเปิดบัญชีอีก พกไว้แค่ใบขับขี่ก็พอครับ ในเมื่อพนันที่เราเล่นอยู่มันมาจากออนไลน์ ตรงนี้เราก็ตัดช่องทางการเงินทางออนไลน์ของเราออกไปซะนะครับ แค่นี้เราก็ระหว่างเรากับมันก็ลิงก์หากันไม่เจอแล้วครับ และสุดท้ายนะครับ เขาบอกว่าเขาเล่นการพนันออนไลน์มาเกือบสองปีนะ ก็ประมาณหนึ่งปีเจ็ดเดือนหลังจากนั้นก็มีเงินเก็บนะครับ ไม่มีหนี้นะครับ แต่นะครับ แต่ก่อนก็คือมีเงินเก็บไม่มีหนี้นะครับ จากเป็นคนที่มีเงินเก็บไม่มีหนี้ กลายเป็นหนี้อยู่ล้านหกนะครับ จากที่เล่นการพนันเออผมพูดผิดนะ เล่นการพนันมาปีเจ็ดเดือน จากคนที่เคยมีเงินเก็บภายในปีหกเดือนกลับมีหนี้อยู่ล้านหกคิดดูนะเพราะแค่ต้องการตามทุนคืนนะครับ จากที่เสียไปแค่แสนห้าครั้งแรกนะครับ ที่เสียไปนะ เพราะว่าอยากเอาชนะมันนะครับ หลังจากนั้นชีวิตก็ไม่มีความสุขเลย ก็เริ่มติด ติดก็วนไปวนมานะ อยู่ในวงจรนี้วนลูปแบบนี้ไปทุกเดือน ต้องโกหกครอบครัว คนรอบข้างนะครับ บอกว่าจะเอาเงินไปทำลงทุนทำธุรกิจตรงนั้นตรงนี้นะครับ หลอกครอบครัวหลอกเพื่อนฝูงนะ หลอกคนรู้จักนะครับ หาข้ออ้างต่างๆ เพื่อที่จะเอาเงินตรงนั้นไปเล่นนะครับ ท้ายที่สุดนะครับ ผมฝากถึงทุกคนนะ อยากให้ทุกคนเลิกให้ได้
ถ้าสนใจเข้ากลุ่มเลิกการพนันนะครับ ก็ใต้คลิปใต้ลิงก์นะครับ มีกลุ่มเลิกการพนันนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าไปพูดคุยเข้าไปปรึกษา เข้าไประบายเข้าไปแชร์ประสบการณ์ได้นะครับ การพนันมันเลิกยากแต่เลิกได้นะครับผม สวัสดีครับ